สื่อการเรียนการสอนใช้สมองเป็นฐาน BBL เกมตั้งเตตัวเลขภาษาอังกฤษ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองห้วยคล้า สาม ตำบลบ่อแก้ว อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ จัดทำโดย นางสาวฐิติวรรณ วายลม มอ ท สองหนึ่ง และนางสาวณฐพร สกุพันธ์ มอ ท สองหนึ่ง
ความเป็นมาและความสำคัญ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองห้วยคล้าสาม ตำบลบ่อแก้ว อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ ที่จัดทำโครงการเกี่ยวกับกระบวนการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ พบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่น่าพอใจ ผู้จัดทำโครงการจึงเลือกเกมตั้งเต มาประยุกต์ทำสื่อการสอนแบบ BBL โดยใช้สีสันสดใสดึงดูดความสนใจของนักเรียน และเขียนตัวเลขภาษาอังกฤษ เพื่อใช้เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์การพัฒนาการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างสื่อการเรียนการสอนใช้สมองเป็นฐาน BBL เกมตั้งเตตัวเลขภาษาอังกฤษ สอง เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของนักเรียนระดับอนุบาลถึงระดับประถมศึกษา สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจที่มีต่อคุณภาพของสื่อการเรียนการสอนใช้สมองเป็นฐาน BBL เกมตั้งเตตัวเลขภาษาอังกฤษ ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ศึกษาทฤษฎีและความรู้ที่เกี่ยวข้อง ออกแบบและการพัฒนาแบบ สอง เสนอโครงการ สาม จัดหาวัสดุอุปกรณ์ เตรียมวัสดุ สี่ ดำเนินการจัดทำโครงการ ห้า ตรวจสอบและปรับปรุงแก้ไข หก หาประสิทธิภาพความพึงพอใจของผู้เชี่ยวชาญและผู้ชมการทดสอบ เจ็ด จัดทำรายงาน แปด นำเสนอและเผยแพร่ วัสดุอุปกรณ์ในการทำสื่อ เทปวัดระยะ พู่กัน สีน้ำมัน เทปกาวย่น ชอล์ก ทินเนอร์ ขั้นตอนการดำเนินงาน เตรียมพื้นที่วัดระยะพื้นหน้าห้องเรียน โดยใช้เทปวัดระยะพื้นที่เสร็จแล้ว ออกแบบทำสื่อการเรียนการสอนใช้สมองเป็นฐาน BBL เกมตั้งเตตัวเลขภาษาอังกฤษ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองห้วยคล้า สาม ตำบลบ่อแก้ว อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ สอง ตีขอบเส้นและเตรียมอุปกรณ์ระบายสี ใช้เทปกาวตีขอบเส้นตามที่ออกแบบไว้ สาม เตรียมผสมสี แปรงสี ผสมสีตามที่ต้องการ และใช้น้ำยาทินเนอร์ล้างทำความสะอาดแปรง สี่ ระบายสีให้เต็มช่องตารางที่ทำไว้ ห้า เขียนตัวเลขภาษาอังกฤษและตกแต่งให้สวยงาม หก สื่อการเรียนการสอนใช้สมองเป็นฐาน BBL เกมตั้งเตตัวเลขภาษาอังกฤษเสร็จสมบูรณ์ สรุป สรุปได้ว่า สื่อการเรียนการสอนใช้สมองเป็นฐาน BBL เกมตั้งเตตัวเลขภาษาอังกฤษ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนนิคมสร้างตนเองห้วยคล้า สาม เป็นพื้นที่จัดทำเพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนได้อย่างดี เกิดความอยากรู้อยากเห็น และผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง
ข้อเสนอแนะ สามารถนำรูปแบบการเรียนการสอนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ที่ใช้สมองเป็นฐาน ไปใช้ในการเรียนการสอนในรายวิชาอื่น ๆ ได้ และการทำสื่อการเรียนการสอนในครั้งนี้ หากใช้สีอะคริลิกจะติดทนทานกว่าสีน้ำมัน